ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่งานประกาศรางวัล Grab Academy Awards ที่มอบให้กับเหล่า Grab Partner ยอดเยี่ยม รางวัลพี่คนขับดีเด่นใส่ใจ Number One ได้แก่ แก่ คุณทิติดินแดงแจ้งวัฒนะครับ
จริงๆ ผมแค่ใส่ใจเพิ่มมันอีกนิดเดียวเองนะ ผมคิดว่าการใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ มันยิ่งใหญ่สำหรับลูกค้าครับ พอเห็นลูกค้า happy ผมก็ happy แล้วครับ
แหม ใจหล่อมาก รางวัล พูดได้นิดนิดทิปได้หนักหนักๆ คุณวิชัยรัชดาห้วยขวา
เสียเสียนี่
ง
จริงๆเนี่ยพูดจีนได้สามสี่ประโยคเองครับแต่แค่นี้เนี่ยลูกค้าก็ประทับใจแล้วครับ 你好请到ห้วยขวางลูกเขา โอ้สู้แต่สู้แต่ เรื่องทิปเติบอะไม่คิดหรอกครับแต่ได้ก็ดี
รู้อย่างนี้นะ ฝึกภาษาจีนตั้งนานแล้วเผื่อจะได้ทิปกับเขาบ้าง รางวัลออเดอร์เข้าชัวร์ รัวไม่หยุด คุณป้าสมรตามสั่งลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดครับ
เนี่ยตั้งแต่เพิ่มร่มในเมนูนะ ออเดอร์ที่ร้อยสามสิบหก ออเดอร์เขาไม่หยุดเลย
และนี่คือส่วนหนึ่งของผู้ผ่านหลักสูตร Grab Academy
ห้องเรียนที่สอนเรื่องพื้นฐาน ให้กลายเป็นการบริการที่พิเศษ
เอาไว้ผมออเดอร์ลูกค้าครับ
เพื่อส่งต่อชีวิตที่ดีกว่า สำหรับทุกคน
เออ อย่างเงี้ยแหละ สวย
Grab เพื่อชีวิตที่ดีกว่า